Matichon Podcast.
Matichon Podcast คนตกสีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เมื่อคุณเลือกรับโลหิตอสูร และดำดิ่งสู่ปราสาทไร้ขอบเขต โดยกล้าสมุทรวณิช คอลัมน์ตอนนี้อาจเปิดเผยเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูร ตั้งแต่ต้นจนถึงเนื้อหาในภาพยนตร์ภาคล่าสุด ปราสาทไร้ขอบเขต Demon Slayer หรือคิมิซึโนะไยบะ หรือชื่อภาษาไทยว่าดาบพิฆาตอสูร ตอนล่าสุด ปราสาทไร้ขอบเขต เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันญี่ปุ่นเรื่องล่าสุด ที่ทำรายได้ในประเทศไทยได้อย่างเป็นปรากฏการณ์ โดยปิดยอดที่ สามร้อย ล้านขึ้นไป เพราะในตอนนี้ในบางโรงก็ยังมีโปรแกรมฉายอยู่ ที่การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้สามารถทำรายได้ระดับที่แม้แต่หนังฮอลลีวูดบางเรื่องยังทำไม่ได้นั้น เป็นเพราะกลุ่มผู้ชมเรื่องนี้มีทุกเพศทุกวัย สำหรับเด็กๆ นั้นก็แน่นอนว่าเด็กจนถึงวัยรุ่นตั้งแต่ เจ็ด ขวบถึง สิบสอง ปี น่าจะเกินครึ่งที่ติดตามการ์ตูนชุดนี้ กับวัยรุ่นก็มีจำนวนมาก ส่วนผู้ใหญ่ที่ไม่ได้ติดตาม ก็น่าจะคุ้นๆกับเสื้อคลุมลายหมากรุกสีเขียวดำ กับลายผีเสื้อสีขาวชมพู นั่นก็มาจากการ์ตูนชุดนี้เหมือนกัน ไม่นับว่ากลุ่มที่พาลูกไปดู และต้องดูเป็นเพื่อน แล้วตอนหลังก็ติดตามไปด้วย หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่ติดตามเรื่องนี้เอง โดยไม่ใช่การพาลูกพาหลานไปดูก็ไม่น้อย แกนเรื่องหลักของดาบพิฆาตอสูร คือการต่อสู้ระหว่างอสูรที่เป็นภัยคุกคามมนุษย์ ซึ่งดำรงตัวตนอยู่อย่างลึกลับในญี่ปุ่น ตั้งแต่ยุคเซนโกคุ จนถึงไทโช กับบรรดานักล่าอสูรของหน่วยพิฆาตอสูร องค์กรลับที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อกำจัดอสูรที่เป็นภัยต่อมนุษย์ เนื่องจากอสูรนั้นมีพละกำลังพื้นฐานเหนือกว่ามนุษย์อย่างเทียบไม่ได้ มีร่างกายที่เป็นอมตะ สามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองได้หากได้รับบาดเจ็บ บางตัวมีความสามารถในการใช้พลังพิเศษได้ หรือมีความแข็งแกร่งเหนือกว่าอสูรโดยทั่วไปด้วย ซึ่งขึ้นกับทั้งพื้นฐานของร่างกายก่อนที่จะมาเป็นอสูร ซึ่งเพิ่มพูนด้วยการกินเนื้อและเลือดมนุษย์ ยิ่งกินไปมากหรือนานเท่าไหร่ อสูรนั้นยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปได้เรื่อยๆ จนยากที่มนุษย์ทั่วไปจะเอาชนะได้ จุดอ่อนร่วมกันอย่างเดียวของอสูร คือการที่ถ้าต้องแสงอาทิตย์แล้วร่างกายจะสลายเป็นผุยผง และสำหรับอสูรโดยทั่วไปนั้นก็สามารถสังหารได้ด้วยการตัดศีรษะด้วยดาบเพลิงสุริยันที่ตีขึ้นจากแร่เหล็กที่อาบแสงอาทิตย์มาเป็นเวลานาน ซึ่งผู้ใช้ดาบเพลิงสุริยันนั่นก็คือนักล่าอสูร คือพวกของตัวเอกนั่นเอง โดยหน่วยพิฆาตอสูรจะเป็นกลุ่มนักดาบที่มีความเป็นมาสืบทอดกันมานับพันปี ที่จะให้กระบวนท่าดาบผสานเข้ากับวิธีการหายใจที่เรียกว่าปานที่สอดคล้องกับกระบวนท่าของตน นอกจากเนื้อเรื่องที่ตื่นเต้นน่าติดตาม และการต่อสู้ที่สนุกชวนลุ้นตาม ด้วยการใช้พลังปราณต่างๆ ต่อกรกับพลังอสูรที่เหนือมนุษย์ ประกอบกับงานเสียงและงานภาพของแอนิเมชันที่ทำได้ระดับที่เรียกว่าวิจิตรพิสดารแล้ว ความน่าสนใจของดาบพิฆาตอสูรนั้น ยังอยู่ที่ภูมิหลังของนักล่าอสูรแต่ละคน รวมถึงอสูรสำคัญหลายๆตนด้วย โดยพวกอสูรนั้นมีต้นกำเนิดเดียวกัน คืออสูรทุกตนนั้นเคยเป็นมนุษย์ที่ได้รับโลหิตจากคิบุซึจิ มูซัน ซึ่งเป็นมนุษย์คนแรกที่กลายเป็นอสูร ทั้งโดยตรงจากตัวเขาเอง หรือผ่านทางอสูรระดับสูงที่เรียกว่าอสูรจันทราข้างขึ้น ภูมิหลังที่น่าสนใจของพวกอสูรนี่แหละ ที่น่าสนใจและคิดตาม เพราะอสูรตัวสำคัญในเรื่องนั้นเป็นมนุษย์ที่เลือกว่าจะรับโลหิตของมูซันมาเพื่อเป็นอสูรนี้ ต่างมีที่มาที่แตกต่างกัน ที่มีทั้งน่าเห็นใจและไม่น่าเห็นใจ โดยเหตุผลและเรื่องราวเบื้องหลังของอสูรบางตนนั้น ทำให้ผู้ชมวัยผู้ใหญ่หลายคนเอามาเชื่อมโยงกับประสบการณ์ หรือเรื่องที่ตนเองได้พบ ซึ่งอาจนำไปสู่การใคร่ครวญว่าถ้าเราอยู่ในสภาพนั้น เราจะตัดสินใจรับโลหิตของมูซันเพื่อเป็นอสูร ซึ่งเป็นตัวตนอันชั่วร้ายและเป็นภัยต่อมนุษย์และสังคมหรือไม่ อสูรบางตัวมีที่มาจากชะตากรรมที่น่าสงสาร เช่นพี่น้องอสูรข้างขึ้น ดาคิกับกิวทาโร่ ที่เกิดมาเป็นเด็กกำพร้าในย่านโคมแดง เติบโตมาพร้อมกับการถูกเหยียดหยามรังแกจากผู้คนทั้งที่เหนือกว่าและเท่ากัน ดาคิหรือชื่อเดิมว่าอุเมะ นั้นเคยถูกซามูไรสูงศักดิ์พยายามล่วงละเมิดทางเพศ เมื่อเธอไม่ยอมและป้องกันตัว ก็ถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมด้วยการเผาทั้งเป็น และทิ้งไว้โดยไม่สนว่าจะเป็นหรือตายหรือไม่ จนกระทั่งกิวทาโร่ผู้เป็นพี่มาพบ และยอมรับข้อเสนอรับโลหิตของมูซัน จากอสูรจันทราข้างขึ้นตนหนึ่งมาเป็นอสูรเพื่อจะได้มีชีวิตรอดทั้งตัวเองและน้องสาว หรือแม้แต่อสูรข้างขึ้นตัวหลักของภาคปราสาทไร้ขอบเขตคืออาคาสะ ซึ่งแม้ว่าตามเนื้อเรื่องจะไม่เชิงว่าเขาเลือกที่จะมาเป็นอสูรด้วยตัวเอง แต่จากพฤติการที่เขาแก้แค้นเข่นฆ่าผู้คนอย่างโหดร้ายก่อนหน้านั้นเอง ที่ดึงดูดให้มูซันมาทำให้เขากลายเป็นอสูร แต่เหตุผลที่เขาขาดสติฆ่าผู้คนอย่างโหดร้ายนั้น ก็มาจากการที่ชีวิตของเขาถูกชะตากรรม หรือจริงๆก็คือสังคมและผู้คนกระหน่ำซ้ำเติมมาตลอด อย่างที่ไม่ให้เขามีโอกาสได้ตั้งตัว แม้ในตอนที่ชีวิตของเขากำลังจะได้พบความสุข และเริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวที่เขากำลังสร้างขึ้น แต่ก็ถูกมนุษย์ที่ชั่วช้ายิ่งกว่าอสูรมาพรากคนที่รักและความสุขของเขาไป นั่นทำให้ฉากที่เฉลยว่าทำไมอาคาสะถึงมาเป็นอสูรในภาพยนตร์จึงทำให้ผู้ชมเกือบทั้งโรงต้องเสียน้ำตา ส่วนอสูรบางตนก็มาเป็นอสูรด้วยเจตนาที่อาจจะโทษได้ว่าเป็นเพราะถูกจอมอสูรบอกความจริงไม่หมด หรือตัวเองไม่ไต่ตองเงื่อนไขในการใช้ชีวิตเยี่ยงอสูรโดยไม่รอบคอบก็ก้ำกึ่ง คือกรณีของอสูรสาวทามาโยะที่เมื่อตอนเป็นมนุษย์ป่วยด้วยโรคประจำตัวที่ทำให้มีชีวิตได้ไม่ยืนยาว ความที่เธออยากเห็นลูกๆเติบโตและได้ดูแลสามี เธอจึงยอมรับโลหิตจากมูซัน แต่ทันทีที่เธอกลายเป็นอสูรไปแล้ว สัญชาตญาณก็ทำให้เธอจับทั้งลูกและสามีกินเป็นอาหาร เมื่อกลับมามีสติรู้ตัวก็หัวใจแตกสลาย ด้วยว่าเหตุผลที่ทำให้เธอมาเป็นอสูรนั้นก็ถูกทำลายลงด้วยการเป็นอสูรของตัวเธอเอง ทำให้ในภายหลังทามาโยะได้พยายามตัดขาดจากการควบคุมของมูซันและช่วยเหลือมนุษย์ต่อสู้กับจอมอสูรในภายหลัง แต่ก็ไม่ใช่อสูรทุกตัวที่จะน่าสงสารแบบนั้น หรือถ้าเอาจริง อสูรที่มีที่มาน่าเห็นใจเช่นนั้นก็มีน้อย เพราะส่วนใหญ่ที่เลือกจะรับโลหิตของมูซันและมาเป็นอสูรนั้น ส่วนใหญ่เกิดจากเหตุผลที่บิดเบี้ยวทั้งสิ้น เช่น ศาสดาจอมปลอม ผู้อยากได้สาวกหญิงไว้ปรนนิบัติและจับกินในตอนที่เบื่อแล้ว อาชญากรที่หลอกตัวเองว่าทุกการกระทำอันชั่วร้ายของตัวเองนั้นล้วนเป็นความผิดของคนอื่นทั้งสิ้น เช่นเดียวกับอสูรข้างขึ้นอีกตัวหนึ่ง ที่ปรากฏตัวในภาคนี้คือไกงาคุ ซึ่งเคยเป็นหนึ่งในหน่วยพิฆาตอสูรผู้ใช้กระบวนท่าดาบและปาณัสนี ซึ่งได้รับถ่ายทอดไปจากอดีตผู้เฒ่าเสาหลักคำรน ซึ่งมีศิษย์เอกสองคนคือไกงาคุและเซนอิสึ ซึ่งเป็นนักล่าอสูรกลุ่มเดียวกับตัวเอก ชะตากรรมของไกงาคุกับเซนิสึนั้นเหมือนตลกร้าย เพราะเซนิสึนั้นเรียนรู้วิชาได้เพียงกระบวนท่าแรก โดยไม่สามารถเรียนรู้กระบวนท่าอื่นได้ ส่วนไกงาคุนั้นก็เรียนรู้กระบวนท่าที่สองถึงที่หกได้ แต่ไม่สามารถที่จะฝึกใช้กระบวนท่าแรกหรือท่าที่หนึ่งได้ ผู้เฒ่าเสาหลักคำลนจึงตกลงให้เซนิสึและไกงาคุรับเป็นผู้สืบทอดกระบวนดาบปาณัสนีร่วมกัน แต่ไกงาคุยอมรับไม่ได้ เพราะเขาคิดว่าตัวเขานั้นเหนือกว่าเซนิสึในทุกด้าน เขาจึงไม่รับสืบทอดปาณัสนี และแยกตัวออกจากสำนักด้วยจิตใจที่ชิงชังและริษยา แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเป็นนักล่าอสูรอยู่ จนกระทั่งในวันอันโชคร้าย เขาได้พบกับโคคุชิโบ อสูรจันทราอันดับหนึ่ง ที่มีพละกำลังและความสามารถเป็นรองเพียงจอมอสูรมูซันเท่านั้น โดยสภาพแล้วไกงาคุไม่มีทางรอดชีวิตไปได้เลย แต่แทนที่เขาจะยอมรับชะตากรรม เขากลับก้มหัวขอร้อง ขอโอกาสรอดชีวิตจากอสูรข้างขึ้นที่หนึ่ง โดยยื่นข้อเสนอว่าถ้ายอมไว้ชีวิต เขาก็ยินดีที่จะเป็นอสูร ซึ่งการที่ได้รับผู้ที่เคยเป็นนักล่าอสูรและใช้ปราณได้มาเป็นอสูรแล้ว อสูรตัวนั้นจะทรงพลังอย่างยิ่ง ในที่สุดไกงาคุก็หันหลังให้หน่วยพิฆาตอสูรได้รับโลหิตของมูซันผ่านจากโคคุชิโบ และกลายเป็นอสูรข้างขึ้นตนต่อไป พร้อมด้วยความรู้สึกว่านอกจากรอดชีวิตแล้ว เขายังชนะหรือเก่งกว่า ทั้งผู้เฒ่าเสาหลักคำรน ที่ไม่ยอมรับความสามารถของเขา และเซนิสึผู้สืบทอดปราณอัศนีอีกคนที่เขาเกลียดชัง การตัดสินใจของไกงาคุนั้นทำให้ผู้เฒ่าเสาหลักคำรนจิตใจแตกสลาย และถือเป็นการเสื่อมเสียเกียรติ และสมควรได้รับโทษอย่างยิ่งที่ลูกศิษย์ซึ่งตัวเองฝึกสอนมานั้นเลือกทางไปเป็นอสูร เขาจึงต้องรับผิดชอบควานท้องตายอย่างโดดเดี่ยวและทรมานเป็นเวลานาน เนื่องจากไม่มีคนฟันคอให้พ้นทรมานตามธรรมเนียม ชะตากรรมของไกงาคุและเซนิสึหลังจากนี้ได้เฉลยเล่าไว้ในภาพยนตร์ภาคล่าสุด ซึ่งในตอนที่คอลัมน์นี้เผยแพร่น่าจะยังพอหารอบได้อยู่ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็เชื่อว่าอีกไม่กี่เดือนก็น่าจะถูกนำมาลงในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆให้ได้ชมกัน ที่เล่าเรื่องดาบพิฆาตอสูรและที่มาในการรับโลหิตและกลายเป็นอสูรนี้ก็เนื่องมาจากข่าวการเมืองที่น่าจะรู้กันว่าหมายถึงเรื่องอะไร ซึ่งแม้แต่อดีตคนในพรรคนั้นก็เรียกว่าเป็นการทำสัญญากับปีศาจ แต่ในฐานที่เพิ่งดูภาพยนตร์ไปทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้เปรียบได้กับการรับโลหิตจากจอมอสูรมูซันและกลายเป็นอสูรมากกว่า เมื่อได้รับโลหิตอสูรไปด้วยเชื่อว่านี่จะเป็นทางรอดแล้ว พวกเขาจะเหลือสติอยู่แค่ไหน จะเผลอกัดกินเลือดเนื้อ ความหวัง และเสรีภาพของผู้คนเยี่ยงอสูรหรือไม่ และพวกเขาจะพบว่ามีเงื่อนไขอะไรที่ไม่รู้มาก่อน และทำให้ในที่สุด พวกเขาจะมีส่วนทำลายสิ่งที่ตั้งใจจะรักษาปกป้องหรือไม่ แต่อย่างน้อยเมื่อรับโลหิตอสูรไปแล้ว ก็ต้องรับใช้ทั้งอสูรเจ้าของโลหิต และผู้นำเข้าไปรับโลหิตนั้นด้วย อย่างยากที่จะปฏิเสธ ชะตากรรมของผู้เคยอ้างว่าต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพและอนาคตของมนุษย์ ที่ผู้รับโลหิตอสูรที่เหนือกว่าด้วยเห็นว่าเป็นทางที่จะช่วยให้รอด และดำดิ่งลงสู่ห้วงปราสาทไร้ขอบเขตนี้ จะสามารถกลับมาช่วยเหลือมนุษย์ สู้กับจอมอสูรได้อย่างทามาโยะ หรือจะหลงละเลงกับพลังใหม่ที่ได้รับมาจากโลหิตอสูรอย่างไกงาคุ และเป็นศัตรูกับมนุษย์ที่เคยเป็นพวกพ้อง อีกประเดี๋ยวเราก็น่าจะได้รับชมต่อไปในอนาคต
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ